รอจัด สิบห้าขอบ สิบเจ็ดจุดห้า นะครับ เป็นยางรถบรรทุกเลย โคตรหล่อนะ ทรงเซิงโคตรได้เลยครับคันนี้ สวัสดีครับอยู่กับช่อง Ad B&T นะครับ อี พี สอง ทุกคนนะครับที่วัดถ้ำสนุกชุมพรนะครับ มาครับมาชมบรรยากาศตอนลงของกันนะครับถวายให้วัดเนาะ วันนี้มีทั้งทรายทั้งหินเลยนะครับ อ่า ดูบรรยากาศกันสักหน่อยว่า อ่าบรรยากาศเป็นไงมั่ง นี่ เอฟ อาร์ สองร้อยสิบ โอ้โหมีนวมมาเนี่ย มีนวมอยู่ นี่รถบด รถบดเทศบาล คัมมิน รถบดคัมมินเหรอ เคยเจอแฮะ อ่ะ เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยสิบห้า ครับ รถใต้คันนี้รถใต้นะอ่า แต่ฟังเสียงอันนี้ เอ็น พี อาร์ ร้อย ร้อยหกห้าเนี่ย ฟังเสียงนี่น่าจะเป็น หก บี ดี นะดูแล้วเนี่ย น่าจะเป็นเครื่อง หก บี ดี โอ้ไม่มีอุ้มเกียร์ด้วยเฮ้ย ไม่มีอ่าตัวอุ้ม อ่าของเกียร์จับเกียร์ด้านด้านล่างนะ แสดงว่าน่าจะอยู่แหละ รถป้ายนคร นี่ จากเครื่องเดิม สี่ บี ดี หนึ่งร้อยสิบห้า แรงครับผมตอนนี้ยกใหม่เป็นหกสูบ ฟังเสียงก็น่าจะเป็น หก บี ดี เนี่ย ฟังฟังตัวเสียงเครื่องนะอ่า หก บี ดี ค่อนข้างชัดเจนเลยครับซุ้มเสียงเขา ถ้า หก บี ดี นี่ก็ประมาณสัก ห้าจุดแปด ลิตรประมาณนั้นเนาะ อ่ะโอเคพี่ หก บี ดี หนึ่งร้อยหกสิบห้า แรงนะครับ นี่คันนี้ เอ๊ะฟังเสียงเหมือน เจ โอ เจ็ด อี เลยอะ ซูมเสียงผมว่าใช่อะนะเหมือน เจ็ด อี จัดเลยอะนะ เนี่ยครับแหนบหลังสไลด์อ่าแหนบหน้าเป็นแหนบคันธโนโอ้โหกงสูตรรถญี่ปุ่นเลย กระบะทรงสั้นครับผมน่าจะเป็นรถทางอีสานมาก่อนเนาะ กระบะยาวประมาณสักสามเมตรห้า สามเมตรแปดประมาณนี้แหละดูแล้ว ดูแล้วน่าจะประมาณสักสามเมตรแปดครับผม เนี่ย ผมว่าใช่ครับ เจ็ด อี อ๋ออันนี้เป็นดินนะครับเป็นดินเป็นดินนี่ ดินที่เอามาถม เอฟ อาร์ อาร์ สองร้อยสิบ Max Torque อ่า โอ้โห เบรกแรงดีเว้ย Max Torque Max Torque Max Torque นี่เกียร์ประมาณสักหกรอบหกใช่ไหม เกียร์สองร้อยสิบอะแล้วก็เฟืองท้ายเจ็ดสี่สามครับ เบรกจึ๊กจึ๊กเลยเว้ย นี่ร้อยเก้าสิบ ร้อยเก้าสิบมาต่อกันสองคันเลยครับ ร้อยเก้าสิบนี่ก็เกียร์เนี่ยไม่เหมือนสองร้อยสิบนะอ่า ไม่ใช่แค่กำลังเครื่องไม่เหมือนไม่พอเกียร์ไม่เหมือนด้วย ร้อยเก้าสิบนี่เกียร์ประมาณสักหกรอบสามได้นะครับ นี่จามิกปากน้ำ เอฟ อาร์ อาร์ ร้อยเก้าสิบ นี่ คันนี้ก็ เอฟ อาร์ อาร์ ร้อยเก้าสิบ เอ ร้อยเก้าสิบนี่จะประหยัดกว่าสองร้อยสิบนะครับจากผู้ใช้งาน เพราะว่าโซนใต้เนี่ยเขาค่อนข้างจะใช้รถเดิมๆร้อยเก้าสิบนี่จะประหยัดกว่าจะกินน้อยกว่าจะ ไม่ค่อยกินเท่าสองร้อยสิบ คันนี้สองร้อยสิบ Max Torque Max Torque นี่หาได้เยอะนะครับตามภาคใต้ โอ้โหนี่เมื่อกี้คันนี้เสียงลั่นเลยครับถ่ายไม่ทัน รถชุมพรคันนี้ รถ จุดประกอบจากทางอีสานนะครับอู่จากทางอีสาน แล้วก็เขาก็ไปซื้อป้ายแดงนับหนึ่งบ้านเรามา เฮ้ย เฮ้ พลัง เจ โอ แปด ซี ต่อด้วย เอฟ อาร์ อาร์ สองร้อยสิบ คันนี้นี่คันนี้โคตรสวยเลยโคตรชอบเลยครับ ทายาทบัวลอย นี่ ตรงนี้เป็นหินนะครับ น้ำหินน้ำหิน อืม นายกเลยเว้ย อ้าวรถรอรถรอ นี่โคตรชอบทรงคันนี้มากเลยครับ รอจัด อ่า ทายาทบัวลอย สวยจริงสวยจริงสไตล์ภาคใต้นะครับ สไตล์ภาคใต้นี่ต้องมีอ่าครอบล้ออ่าไฟเบอร์เนาะ ของแท้ รถใต้นี่แต่ต้องลั่นนะแต่เตอเต็มรถเลยคันนี้มีทั้งต้องลมแล้วก็หลังคา แม็กทอล์ก เฟืองเจ็ดสี่สาม เอฟโอเทล่านะครับ เอฟ อาร์ อาร์ สองร้อยสิบ อ่า เอาหินมา นี่ครับ เทล่านะครับ ซับทวีศักดิ์ ซีรีส์สองห้าหนึ่ง เสียงเครื่อง แปด อี ข้างบ้านเรานี่มันหวานจริงๆนะ ญี่ปุ่นไม่เท่าไหร่นะญี่ปุ่นนะญี่ปุ่นนี่เสียงมันจะแบบ แปรผันนะอย่างว่า เสียงบ้านเราเป็นบัวธรรมดาไงอ่าเสียงนี่หวานเจี๊ยบเลย นี่ครับรอบไฟครับช้าๆเลย เฟืองท้ายก็ น่าจะช้าในการนะเนี่ยแปดสี่สองหรือเปล่า เฮ้ยมีลำโพงลากพ่วงด้วย มีลูกด้วยนะครับ เอฟ เอ็ม แปด เจ นี่เลยครับบ้านเดียวกันนะฮะ กันตะพง <laughs> สีหวานเจี๊ยบเลย ชมพูบานเย็นครับ สีนี่คือหวานจัด อ้าวคันนุช ทำไมดูแล้วท้ายค่อนข้างจะเอียงๆครับผม บินจะปกติแล้วไหม อ่า ยกยก อ้าว อืม หินคุกหินคุก เอฟ อาร์ อาร์ เครื่องอะไร ฟังเสียงมันหกสู้ไปนะ อ่ะสองร้อยสิบนะครับอันนี้ เดี๋ยว อี ซู เอฟ อาร์ ยาง สิบเก้าจุดห้า ครับผม ไล่โค้งใหม่นะครับ ยางหลัง ยางหลัง สิบเอ็ด อาร์ โอ้โห เบอร์โคตรใหญ่เลยครับ คันนี้ลากพ่วงนะเนี่ย เพลาท้ายเป็นของ จี วี อาร์ สามร้อย ครับ ใช้ยาวๆลืมๆเลย นี่ครับมาชมรีโวสักหน่อยโอ้โหแบกหินปาดกล่องมาเลย รีโวคันนี้ โอ้โหเป็นเก้าห้าห้าห้าป้ายเพชรซะด้วย อืม ยางหลังเป็นเบอร์สองสามห้าทับเจ็ดสิบห้าขอบสิบเจ็ดจุดห้านะครับ เป็นยางรถบรรทุกเลย อืม อ้าว มาดูรถ เสียป้อน บอหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ด
ซ้ายมองเองนะครับซ้ายมองเองนะครับ
ยกหน้าให้ดูหน่อย <laughs> นี่ เอาอิดมานะครับ <laughs> บอสไลออน พ้นไหม พอพอดีเลยเว้ยเฮ้ย อ่ะลากหน่อย นี่ครับ มีรถยกมาไม่ต้องกลัวสบายบือ โอ้โห โอ้โห เอาเรื่อง อ่ะ รถไต่หัวภูมิครับมาแล้ว สามแปดศูนย์เจ้าพลัง Victor สามแปด แม่ลูกสุนชัย คันนี้อายุยังไม่ถึงปีนะ จัดส่งมาจากน้าสมชาย โอ้ย เสียงโคตรเอา เสียงเบรกหลังเหมาะเว้ย เสียงโหดๆดิ เสียงเบรกหลังดิบดีเว้ย หืม ยางไฟสโตนด้านตัวลูกนะครับเต็มทุกเส้นเลย พอพอพอ ตรงไหน อ๋อหลังนู้น อ้าว เป็นไรไหม อุ้ย เฮ้ย เสียงอย่างเอา โคตรหล่อนะ ทรงเซิงโคตรได้เลยครับคันนี้ โอ้โห สุดยอด เอาเรื่อง ตัดลูก เอ สามแปดเฟืองเร็วนะครับ แปดสามเจ็ด ปิดฟ้าได้การ โอ้โห ได้การ พลัง พี สิบเอ็ด ซี ครับ เสียงยังเอาเลย อืม โอ้ยโอ้ย โอ้โห ได้การได้การ อ้าว รถ รถเสียตั้มบ้านไฟฟ้ามา โอ้โหคู่นี้ครับ บอกเลยว่าสุดจัด ตอนออกแล้วน่าจะได้การกันบ้างนะครับรถในหัวภูมิเนี่ย <laughs> นะ อ่ะ เสียตั้มเทไหนเอ่ย อ่ะซูมรอแล้วอ่ะ <laughs> อ้าวต่อเกียร์ อ่ะ มาดูในมุมของ บ้านไฟฟ้ากันบ้างครับผม บ้านไฟฟ้าแอนกวิตาทรานสปอร์ต โอ้โหเข้าลายนั้นซะด้วย เอาว่ะเอาว่ะ เอาจริงลูกพี่โอ้ย โอ้ย แรงแรง <laughs> นี่ เซมิดำสองคันหน้าก็แอบเสียวอยู่นะ หนบหนวบครับผม พาพา เอาเรื่องโอ้โหหิน หินคลุกหินคลุก นี่สามหกสามหก รถวิ่ง ที่ยางพารา เมื่อกี้ดูพลังสามแปดฮีโน่กันมาแล้วครับเดี๋ยวดูพลังสามหกอีซูกันบ้าง เสียงหอนกังวานดีนะ คันนี้ น่าจะมีการตีคอหอนหรือเปล่า ก็ เพราะว่าเสียงหอนเขามันกังวานมากเลย โอ้ย นี่รถรอรถรอ รถรอเมืองชุมพรครับผม โอ้โหนี่ รอรอเลย